ผนธุรกิจของเราเนี่ยมันเริ่มอย่างไรทำอย่างไรก็ได้อย่างไรเอาแบบรวมๆคร่าวๆเราจะได้รู้ว่าอ๋อกินอย่างนี้และได้เงินอย่างนี้ทำแบบนี้นี่แหละและแนวคิดนะครับมาจาก2ประธานของเรานะครับประธานและก็รองประธานเนี่ยนอนหมอนเดียวกันมาเป็นโอ้โหก็เรียกว่าทั้งชีวิตนะครับนี่คือคู่ชีวิตเลยนะครับและเป็นผู้ที่สร้างชีวิตเลยนะครับกับธุรกิจเครือข่ายแล้ววันนี้เอาประสบการณ์ทั้งหมดมาทุ่มเทให้กับพร้อมมิตรของเรา ทุกท่านครับมันคืออิทธิพลเลยนะครับเครือข่ายเนี่ยเป็นอิทธิพลนะ อิทธิพลแบบไหนก็ท่านลองดูสิครับไปที่ไหนก็เจอแต่เซเว่นทำไมเขาต้องเปิดเยอะจังอ่ะ ก็เขาครอบครองเครือข่ายเยอะเขาขายได้เป็นวินาทีเลยนะหมื่นกว่าสาขาทั่วประเทศไทยใครสะดวกที่ไหนก็ซื้อตรงนั้นน่ะและใครได้ตังค์ล่ะเขาได้ตังค์เราอ่ะเราได้ของไง วันนี้เราอยากจะเป็นเจ้าของไหมอยากเลข7ตัวเดียวกี่ล้านมีทุนไหมถ้าไม่มีผ่าน วันนี้เราเห็นน่ะ Facebook เราก็เล่น LINE แล้วก็มีบางคนมีทั้ง Facebook มีทั้ง LINE ด้วยที่แน่ๆคือมันคือเครือข่ายของโซเชียลเน็ตเวิร์กวันนี้นะครับมาร์คซักเกอร์เบิร์กรวยระดับโลกเลยเพราะอะไรเขาเป็นเจ้าของคนทั้งโลก ใช้บริการของ Facebook นี่แหละครับวันนี้เราอยากจะเป็นเจ้าของไหมอยากมีความรู้ไหมล่ะมีความสามารถไหมอ่ะและถ้าเกิดมีจริงๆ แข่งกับเขาได้ไหมนะตอนนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นผ่าน แต่เราก็อยากเป็นเจ้าของเครือข่ายเนาะอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะเป็นมากๆคือเจ้าของเครือข่ายมือถือโอ้ AIS dtac True Move เป็นวินาทีเลยนะครับรายได้ของเขาอ่ะเพราะอะไรแต่ทุกครั้งที่เรายกโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์หาเล่นไลน์เล่นเฟซต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ และเรามีเครือข่ายไหมถ้ามีต้องซื้อดาวเทียมดาวเทียมดวงเท่าไหร่โอ้โหพันล้านไม่ต้องพูดถึงครับวันนี้ถ้าเรามีทุนไม่พร้อมแต่เราอยากเป็นเจ้าของเครือข่ายเอาแบบง่ายๆลงทุนได้น้อยและก็ได้ของเอามากินมาใช้และไม่มีความเสี่ยงด้วยพร้อมมิตร ให้ทุกท่านเป็นเจ้าของเครือข่ายได้แบบง่ายๆนี่คือธรรมชาติเลยกินดีใช้ดีบอกต่อกันไปครับวันนี้ถ้าเราเลือกได้เราก็อยากจะ แข็งแรงอันแน่นอนถ้าแข็งแรงแล้วไม่มีตังค์ไม่ดี ถ้ารวยเยอะๆยิ่งดีแต่ถ้ารวยแล้วนอนป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่เอาแต่วันนี้ถ้าเลือกได้อยากได้แข็งแรงด้วยร่ำรวยด้วยดีไหมดีแต่พร้อมมิตรบอกว่าสองอย่างแข็งแรงและร่ำรวยมันไม่เหมาะสมกับ คุณเพราะพร้อมมิตรบอกว่าคุณต้องได้บุญด้วย ได้บุญจากไหนก็เอาของดีๆไปให้เขาได้ทานได้เขาได้ดื่มเขาดีเขาก็ขอบคุณคำขอบคุณคือบุญอันยิ่งใหญ่นอกเหนือจากบุญก็ได้สุขภาพก็มาเงินตราก็มากมีเพราะนี่คือแผนธุรกิจของพร้อมมิตรมันดีมากๆเลยนะครับและจะดีขึ้นนะครับกินของดีใช้ของดีแล้วก็มีกระตังดังต่อไปนี้สินค้า3ตัวเอาไปแนะนำซะแล้วคุณจะได้เงินในระบบนี่คือธุรกิจออนไลน์ 100% เหมาะกับยุคนี้มากๆเลยนะครับเดินทางไปไหนลำบากต้องตรวจต้องค้นโอ้เยอะแยะมากมายวันนี้เราทำงานออนไลน์ครับและออนไลน์ของเรา ง่ายๆเลยครับมาดูนะเมื่อเรามาเป็นสมาชิกเครือข่ายของพร้อมมิตรและเราก็จะเป็นเจ้าของเครือข่ายด้วยนะสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการเป็นเครือข่ายนั่นก็คือเป็นสมาชิกตลอดชีพแล้วก็ได้รับผลตอบแทนจากบริษัทตามเงื่อนไขง่ายๆเดี๋ยวอธิบายฟังและเป็นมรดกตกทอดตลอดกาลนานเทินเรามีรายได้วันละเป็นพันเป็นหมื่นเดือนละเป็นแสนเป็นล้านเรามอบมรดกได้ถ้าเราไม่อยากหายใจ และการซื้อสินค้าซื้อได้ในราคาสมาชิกตลอดเหตุผลก็เพราะอะไรก็เรากินดีใช้ดีหมดไปแล้วก็ซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อกินซื้อในราคาสมาชิกนี่แหละครับ ผมยกตัวอย่างอะไรกันนะครับซื้อแบบฉลาดนะ เป็นสมาชิกปั๊บซื้ออะไรก็ได้อย่างน้อยหนึ่งกล่องยกตัวอย่างพร้อม คอฟฟี่1กล่องราคาข้างกล่อง490 บาทแต่เดี๋ยวก่อนก็เราเป็นสมาชิกไงเหลือราคาเพียง390 บาทเห็นไหมประหยัดเงินไปตั้ง100ถ้าเราเอาไปขายเราก็กำไร100นะครับยังไม่พอครับ เราจะมีคะแนนเอาไว้กับทุกท่านสินค้าทุกอย่างมีคะแนนหมดนะครับอย่างที่อาจารย์ภูวสิทธิ์ว่ากาแฟของเราก็125คะแนนวากาเมะของเราก็เท่านี้มีคะแนนทั้งหมดแหละคะแนนมีประโยชน์ยังไงคะแนนสามารถเก็บสะสมส่วนตัวของเรานะครับเอาไว้สะสมเพื่อขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจได้ ตำแหน่งทางธุรกิจของเรามีทั้งหมด 3-4 ตำแหน่งดังต่อไปนี้ตำแหน่งที่ 1 คือตำแหน่ง PM1 PM2 PM3 และ PM4 PM ย่อมาจากพร้อมมิตร ย้ำพร้อมมิตร ถ้าเราจะต้องการขึ้นตำแหน่ง PM1 เราต้องทำยังไงก็กินซื้อใช้กินไปสะสมไปทีละกล่อง2กล่องสะสมครบ 1,250 คะแนนหรือถ้าเราตัดสินใจทำธุรกิจซื้อทีเดียวเลยก็ได้ครับใช้เงินประมาณ 3,000 กว่าบาทนี่คือเป็นเจ้าของธุรกิจตลอดชีวิตเลยนะครับและตำแหน่ง PM1 นี้จะมีรายได้ในระบบวันละ 5,000 ต่อวันนะ ได้อย่างไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับแต่ให้เรารู้ก่อนว่าถ้าอยู่ตำแหน่ง PM1 จะมีรายได้สูงสุดวันละ 5,000 ในระบบเดือนหนึ่งก็ 150,000 แต่ถ้าอยากได้มากกว่านั้นก็ซื้อกินซื้อใช้ไปเรื่อยๆสิครับหรือจะซื้อทีเดียวก็ได้สะสมเริ่มนับ จากเดิมไม่ใช่เริ่มใหม่นะครับจากเดิม 1,250 คะแนนอยู่ตำแหน่ง PM1 ใช่ไหมกินใช้ไปเรื่อยๆครบ 2,000 3,000 2,500 คะแนนขึ้นตำแหน่ง PM2 ตำแหน่งนี้จะมีรายได้วันละ 10,000 บาทเอาเดือนนึงก็ 300,000 ถ้าอยู่ตำแหน่ง PM3 ได้วันละ5เดือนวันละ 20,000 นะครับสะสมไปครบ 5,000 คะแนนน่ะหรือจะซื้อทีเดียวก็ได้ และถ้าเกิดอยู่ตำแหน่งสูงสุดของเรานะครับเรามี4ตำแหน่งเนาะตำแหน่งสูงสุดคือตำแหน่ง PM4 สะสมไปหรือจะซื้อกินทีเดียวก็ได้ ครบ 10,000 คะแนนปั๊บขึ้นตำแหน่งปุ๊บเลยรายได้ในตำแหน่งนี้วันละ 40,000 ครับเดือนนึงก็ 1,200,000 พอใช้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับท่าน ขึ้นอยู่กับท่านนะครับหลายคนบอกว่ามันได้จริงหรือเปล่าเนี่ยวันละเป็นหมื่นเนี่ยเวอร์เกินไปไหม ถ้าเวอร์สคบไม่ออกใบอนุญาตให้และที่สำคัญก็คือถ้าเราทำแล้วมันไม่ได้จริงเราไม่ออกแผนตรงนี้มานะครับเพราะเราต้องการออกแผนธุรกิจมาเพื่อให้ทุกคนจับต้องได้ถึงแม้ช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้วันละเป็นพันเป็นหมื่นได้วันละพันครึ่งพันโอเคไหมนะครับก็คู่ละ 1,000 ได้อย่างไรบ้างมาดูกัน ต่อจากนี้ย้ำ สินค้าที่เรากินสะสมคะแนนเอาไว้เพื่อขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจและเมื่อขึ้นตำแหน่งแล้วปั๊บคะแนนขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีตกนะครับตำแหน่งทุกตำแหน่งขึ้นแล้วเลยนะไม่มีตกนะครับมาดูกันเมื่อเรามีตำแหน่งปั๊บมีรายได้อย่างไรบ้าง มีรายได้5ช่องทางดังต่อไปนี้อันที่1ขายปลีกท่านขายปลีกเอากำไรกันเอาเองถ้าเราเป็นสมาชิก ถ้าซื้อกาแฟนะครับกล่องหนึ่ง390แต่ข้างกล่อง490เราขายราคาเต็มเราก็ได้กำไร100เลยนะนี่คือคนชอบขาย ถ้าขายเราก็ได้ตังค์ถ้าไม่ขายเราก็ไม่ได้ตังค์ไงเพราะอะไร ก็นี่คือการขายไงแต่ถ้าไม่ชอบขายนะครับมาขยายงานกันสิครับขยายแบบไหนให้ทุกคนสมัครเป็นสมาชิกเลยเพราะอะไรก็สมัครฟรีไม่ต้องเสียก็ตังค์ไงครับซื้อสินค้าอะไรก็ได้สมัครเป็นสมาชิกฟรีให้เขาซื้อในราคาสมาชิกเหมือนอย่างที่เราซื้อนี่แหละ แต่เราจะได้เงินจากตรงไหนได้จากค่าแนะนำครับถือว่าเป็นค่าโฆษณาเหมือนเราเป็นพรีเซนเตอร์ได้ค่าโฆษณา 10-20% ของคะแนนตามตำแหน่งเดี๋ยวอธิบาย ต่อจากนั้นเป็นระบบในการบริหารองค์กรนะครับในการสร้างทีมจับคู่ซ้ายขวามี1คู่เอาไปเลยครับคู่ละ 1,000 ไอ้คำว่าคู่คืออย่างไร และอย่างไรจึงได้1คู่เดี๋ยวอธิบายฟัง ต่อมาคือเราเป็นหุ้นส่วนบริษัทต่อเมื่อเราขึ้นตำแหน่งของบริษัทแล้วเราถือเป็นผู้บริหาร เราจะได้ค่าบริหารนะครับ 5% กับ 20% ตามตำแหน่งตรงนี้ไม่ธรรมดานะครับจากคนที่เราแนะนำเมื่อเขามีรายได้เราก็ได้เพิ่มด้วยบริษัทจ่ายให้เองและอันต่อมาคือทุกคนกินทุกคนใช้ถือซะว่า กินของดีที่บริษัทและบริษัทจะจ่ายเงินเดือนให้กับท่าน ตรงนี้ไม่ธรรมดานะครับเป็นระบบ Uni Level จ่ายให้ทั้งหมด10ชั้นลึกชั้นละ 8% เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ตอนนี้มาดูกัน ระบบของ Promise นะครับเป็นธุรกิจดีมากๆในยุคปัจจุบันนี้คือใช้ระบบ Binary บวกกับ Uni Level Binary เป็นแบบไหนดูในองค์กรสองข้างซ้ายขวา Binary คือ การบริหารองค์กรสองข้างซ้ายขวาเป็นแบบนี้ครับสมมตินี่คือตัวเรา ก็เหมือนผังองค์กรทั่วๆไปที่เราไปเห็นผังนะครับผังโครงสร้างผังโครงงานอะไรต่างๆมีผู้จัดการมีผู้ช่วยมีนายอำเภอมีปลัดเหมือนกันนี่แหละครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรากินดีใช้ดีบอกต่อสิครับเราก็ได้ค่าแนะนำบอกต่อไปแล้วปั๊บในระบบ Binary บอกว่า เราเองเนี่ยแนะนำใครมากติกี่คนก็ตามทีนะครับสามารถเอามาต่อตัวเองตามผังองค์กรนะครับเอามาติดตัวเองได้เพียงแค่ซ้าย1คนขวา1คนเท่านั้น ถ้ามีมากกว่า2คนเอาไปต่อไหนเอาต่อช่วยทีมงานครับต่อเขาบ้างต่อซ้ายบ้างขวาบ้าง ผมจะบอกตัวนี้นะครับ ทุกคนเขาก็มีของเขาเราก็มีของเราแต่มันติดตัวเองได้แค่2คนเพราะฉะนั้นทุกคนจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาแนะนำเขาก็เป็นเครือข่ายของเขาแต่ก็เป็นเครือข่ายของเราไปในตัวด้วยตัวเราเองแม่ทีมหรือคนที่แนะนำเรามาแนะนำมากกว่า2คนได้ไหมได้ เขาติดตัวได้แค่2คนที่เหลือเขาก็ต้องช่วยเราข้างใดข้างหนึ่งก็เหมือนเราก็เหมือนเขาเพราะฉะนั้นทุกคนเงื่อนไขเดียวกัน เครือข่ายท่านจะมาแบบมหาศาลโดยธรรมชาติผมกำลังจะเน้นนะครับนี่คือเครือข่ายของท่านนะครับเราไม่ได้แนะนำเองคนเดียวนะครับทุกคนช่วยกันมันคือเครือข่ายแบบธรรมชาติ และเมื่อมีองค์กรสองข้างซ้ายขวาต่อจากนี้ทุกท่านจะได้เงินจากการจับคู่เป็นแบบนี้นะครับบริษัทจะคำนวณเงินให้ก็ต่อเมื่อมีคะแนนสองข้างเท่านั้นนะครับ คะแนนทั้งสองข้างคืออะไรข้างซ้ายจะมาจากใครบ้างกันไม่รู้ซื้อกินซื้อใช้ไงสินค้ามันมีคะแนนเมื่อมีข้างซ้ายรวมแล้ว 5,000 คะแนนข้างขวา 5,000 คะแนนซึ่งจะมาจากใครบ้างเราไม่รู้แต่ระบบเขารู้และเรารู้ได้ยังไงเปิดดูในระบบเมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกก็จะมีรหัสสมาชิกมี user ปึ้งผังองค์กรมาเลยครับชื่ออะไรนามสกุลอะไรซื้ออะไรมีกี่คะแนนมาหมดเลยครับตรงนี้ถ้ามีซ้าย 5,000 คะแนนขวา 5,000 คะแนนอย่างนี้เราเรียกว่า1คู่รับไปเลยครับวันนั้น 1,000 บาทง่ายๆอย่างนี้นะครับ บางคนสงสัยถามว่าแล้วถ้ามีคะแนนข้างเดียวล่ะคำนวณเงินให้ไหมไม่คำนวณเพราะอะไรเพราะมันไม่เข้าเงื่อนไขไงแต่เขาเก็บคะแนนเอาไว้จนกว่าจะมีคะแนนสองข้างทุกท่านพอมองเห็นเลยไหมว่าเดี๋ยวมันก็มีสองข้างและสองข้างมาจากไหนบ้างดูตรงนี้ครับ คะแนนทั้งสองข้างมาจากอันที่หนึ่งคนที่แนะนำเรามาอาจจะมาต่อให้เราข้างใดข้างหนึ่งเหตุผลก็ผมบอกแล้วไงว่าระบบไบนารี่แนะนำกี่คนก็แล้วแต่ แต่เอามาต่อตัวเองเนี่ยเป็นแค่ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนที่เหลือต้องช่วยองค์กรเพราะฉะนั้นคนที่แนะนำเราเขาทำมากี่วันกี่อาทิตย์กี่เดือนและเขามีคนสองคนไหมมีเมื่อเขามีสองคนแล้วปั๊บไอ้คนที่เหลือจะต่อใครก็ต่อข้างล่าง และข้างล่างของเขาคือใคร อาจจะเป็นเราที่มาใหม่วันนี้จริงไหมถูกต้องครับตัวเราเองอ่ะโอ้ฉันก็มีคนรู้จักตั้งเยอะหน้าตาก็ดีจิตใจก็งดงามฉันก็แนะนำไปเรื่อยๆแนะนำฉันก็ได้ข่าวแนะนำเอามาต่อตัวเองซ้ายบ้างขวาบ้างมันติดตัวหมดแล้วสองคนก็ต่อช่วยทีมงานและทั้งหมดทีมงานซ้ายขวาเป็นของใครของเรา ของเรา แม่ทีมก็ต่อลงมาเราเองก็หางเราเองด้วยและคนที่เราแนะนำมาเขาก็มีเพื่อนมีญาติของเขาเขาก็แตกหน่อต่อยอดออกไปเป็นเครือข่ายของเขาของเรา ท่านเห็นยัง เครือข่ายมันก็มาง่ายๆและมาเยอะๆแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามีเครือข่ายเยอะขึ้นคะแนนมาเยอะขึ้นเมื่อมีคะแนนเยอะขึ้นท่านได้เงินทุกวัน อย่างน้อยๆวันละ 1,000 น่ะก็เราให้คู่ละ 1,000 แล้วทำแบบไหนอ่ะระบบจะคำนวณให้เราเองครับเราไม่ต้องมานั่งคำนวณให้ปวดหัวหรอกเพราะเราไม่รู้ว่าใครซื้อที่ไหนบ้างซื้อตอนไหนบ้างซื้ออะไรบ้างเราไม่รู้แต่ถ้าอยากรู้เปิดระบบที่เราสมัครเป็นสมาชิกสิครับ หลังจากนี้ระบบจะคำนวณให้ว่าคะแนนข้างไหนน้อยเรียกข้างน้อยว่าทีมอ่อนนะครับคะแนนข้างไหนเยอะเรียกข้างเยอะว่าทีมแข็งและระบบจะเอาคะแนนข้างน้อยมาเป็นตัวตั้งที่มีอย่างน้อย 5,000 คะแนนละ เอามาเลยครับตั้งไอ้ที่เหลือเก็บไว้ไม่ตัดทิ้งคำนวณแบบนี้ครับดูให้ดีเลย นี่คือรายได้ทั้งหมด5ทางนะ ไอ้ทางที่1ผมไม่อธิบายละขายปลีกท่านเรียกกำไรกันเอาเองจะเอากำไรกี่สิบกี่ร้อยเรียกเก็บกันเอาเอง ถ้าขายได้ท่านก็ได้ตังค์ถ้าขายไม่ได้ไม่ได้ตังค์นะครับนี่คือหลักขายปลีกนะ แต่ถ้าท่านต้องการขยายงานให้เขาเป็นสมาชิกเลยครับและท่านจะได้เงินทางที่2นั่นคือค่าแนะนำเป็นพรีเซนเตอร์มาดูครับ วันนี้ถ้าตัวเราเองซื้อกินกล่อง2กล่อง ก็เป็นสมาชิกปกติครับยังไม่ได้เป็นสมาชิกธุรกิจนะเป็นสมาชิกซื้อกินซื้อใช้ราคาถูก แต่ถ้าเรากินสะสมไปเรื่อยๆครบ 1,250 คะแนนท่านเปลี่ยนตำแหน่งจากสมาชิกปกติเป็นสมาชิกธุรกิจ PM1 ทันที ต่อจากนี้เป็นธุรกิจแล้วนะครับ ท่านแนะนำคนน่ะท่านได้ค่าแนะนำส่วนตัวเลยครับ 10% ของทุกอย่างที่เขาซื้อซื้อที่ไหนซื้อเมื่อไหร่ตลอดชีวิตของเขาท่านได้ค่าแนะนำ 10% ครับนี่คือลิขสิทธิ์ของท่าน และหลังจากนั้นทุกคนกินทุกคนใช้คะแนนมารวมสะสมคะแนนข้างซ้ายมีคะแนนข้างขวาถ้ามีคะแนนข้างซ้ายครบ 5,000 คะแนนข้างขวา 5,000 คะแนนซึ่งมาจากไหนมาจากเครือข่ายอย่างนี้เราเรียกว่า1คู่รับไปเลยครับ 1,000 บาทในวันรุ่งขึ้น ทุกท่านครับนี่คือการจับคู่ แต่ตำแหน่งนี้บริษัทจะบอกว่าให้สูงสุดวันละ5คู่เท่านั้นนั่นหมายถึงเราจะได้สูงสุดวันละ2วันละ 5,000 ไงครับก็คู่ละ 1,000 5 คู่ก็ 5,000 ถ้าได้ทุกวัน อ๋อก็เดือนนึงก็ 150,000 ก็หรูอยู่นะครับณภาวะปัจจุบัน และคะแนนที่เหลืออย่าลืมนะครับคะแนนข้างแข็งเขาเก็บไว้ให้ตลอดเขาไม่ได้ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นท่านมีโอกาสได้เงินทุกวันเพราะเครือข่ายท่านเยอะเขาซื้อกินซื้อใช้มันเป็นคะแนนรวมๆไว้ให้ตลอด แต่ถ้าอยากได้เงินมากกว่านั้นสะสมคะแนนไปสิครับให้ครบ 2,500 คะแนนหรือจะซื้อทีเดียวตุ้มเลยก็ได้ครับใช้เงินประมาณ 6,000 กว่าบาทเป็นธุรกิจนะครับสินค้าก็ได้ไม่มีความเสี่ยงและคนใหม่ที่ท่านแนะนำมาเอาไปเลยครับค่าแนะนำจากเดิมตะกี้เนี่ย 10% เองนะแต่เราขึ้นตำแหน่งขึ้นเราจะได้ค่าแนะนำ 13% อย่าลืมคนเก่าที่เป็นเครือข่ายของเรามันก็มีการแตกหน่อต่อยอดกันไปคะแนนมาปุ๊บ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  ได้คู่ละ 1,000 เหมือนเดิมแต่จำนวนคู่ได้เยอะขึ้นคือวันละ10คู่นั่นหมายถึงวันละ 10,000 บาทเดือนหนึ่ง 300,000 แต่ถ้าเกิดท่านอยู่ตำแหน่ง PM3 ก็คือ 5,000 คะแนนสะสมส่วนตัวเราไม่ได้บังคับวันเวลาไม่มีกำหนดแต่ถ้าท่านอยู่ตำแหน่งนี้เร็วขึ้นรายได้ท่านก็เยอะขึ้นไงครับเพราะอะไรก็ค่าแนะนำเอาไปเลยครับ 17% ได้เยอะขึ้นนะครับและคนใหม่ที่เข้ามาได้ 17% นั่นนะครับค่าแนะนำนะไอ้คนเก่าที่เราแนะนำเขาซื้ออะไรก็ตามทีท่านก็ได้ 17% นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่ท่านแนะนำได้ 17% นะครับและในการจับคู่ก็คู่ละ 1,000 เหมือนกันแต่จำนวนคู่มันเยอะขึ้นเพราะอะไรก็ตำแหน่งเราสูงขึ้นรายได้เราย่อมมากขึ้นและทีมงานเราเยอะขึ้นไงครับองค์กรเยอะขึ้นยังไม่พอนะครับท่านเป็นผู้บริหารของบริษัทอัตโนมัติเลยเพราะตำแหน่งนี้บริษัทจะให้ค่าบริหาร 5% จากไหนจากรายได้จากการจับคู่ของคนที่คุณแนะนำมานะครับเพราะฉะนั้นเราแนะนำเขามาอยากให้เขาได้เงินจากการจับคู่เยอะๆไหมอ่ะอยากเมื่อเขาได้เราได้เพิ่มจากบริษัทนะครับไอ้ค่าแนะนำเราก็ได้ของเราอยู่แล้วจับคู่เราก็ได้ของเราเขาก็ได้ของเขาแต่บริษัทให้เราเพิ่มต่างหากแต่ถ้าเราอยู่ตำแหน่งสูงสุดคือตำแหน่ง PM4 สะสมให้ครบ 10,000 คะแนนไม่กำหนดวันเวลานะครับสะสมได้ไม่กำหนด เราจะได้ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทนั่นหมายถึงค่าแนะนำเอาไป 20% อย่าลืมนะครับคนเก่าที่เราแนะนำเขาซื้ออะไรท่านได้ 20% ค่าแนะนำนะและคนใหม่ที่ท่านแนะนำมาก็ได้ 20% แน่ๆและจำนวนคู่คู่ละ 1,000 เหมือนเดิมแต่ ในการนับจำนวนคู่มันเยอะขึ้นไงครับได้40คู่ก็คือวันละ 40,000 เดือน1.2 ล้าน ตำแหน่งนี้ลงทุนประมาณ 20,000 กว่าบาท ลงทุนครั้งนี้จบแล้วนะครับเพราะอะไรก็ตำแหน่งสูงสุดมันมีแค่นี้แค่นี้เอง พอท่านได้วันละ 40,000 แล้วปั๊บทำไงอ่ะก็นั่นสิท่านต้องบริหารเงินของท่านแล้วนะครับจะซื้อกินซื้อใช้อะไรก็ต้องดูกันหน่อยวันละ 40,000 บาทกินหมดหรือเปล่าผมไม่รู้ และที่สำคัญที่ผมบอกนะครับนี่คือเงินรายวันนะครับค่าแนะนำรายวันจับคู่ก็เป็นรายวัน แต่ต่อจากนี้มาเป็นเงินเดือนของท่านด้วยเพราะถือว่าท่านเป็นผู้บริหารแล้วนะครับมาดูกัน สำหรับรายเดือนจะได้ดังต่อไปนี้นะครับก็คือเอาทุกคนกินทุกคนใช้บริษัทไม่ได้จ้างให้กินนะครับแต่ถ้ากินแล้วได้ตังรายเดือนด้วยเป็นเงินเดือนอ่ะเอาไหมอ่ะเอาที่ทำแบบไหนทุกๆ3เดือนซื้ออะไรก็ได้500คะแนน ทุกๆ3เดือนนะครับ500คะแนนถ้าเป็น อะไรอ่ะ PM Coffee กล่องนึงก็500คะแนนแล้วนะครับ3เดือนอ่ะขอสัก500คะแนนต่อจากนี้ ทุกคนที่คุณแนะนำนะครับในระบบ Uni Level จะคำนวณให้กับท่านทั้งหมดรวมเป็น10ชั้น ชั้นละ 8% นั่นหมายถึงในเครือข่ายของท่านเขาซื้อกินซื้อใช้เรียกว่ารักษาระบบรักษาสุขภาพและรักษาผลประโยชน์ในทุกๆ3เดือนท่านจะได้คนละ40บาทผมยกตัวอย่างเลยนะครับผมไอ้ไบนารี่มาอธิบายให้ฟังจะได้ง่ายต่อการอธิบายและก็เห็นภาพง่ายๆจริงๆแล้วท่านจะแนะนำกี่สิบกี่ร้อยคนก็ตามทีนะครับในระบบ Unilever ถือเป็นชั้นที่1ของท่านหมดเลยนะครับ ชั้นที่1ของท่านไม่ใช่มีแค่2คนนะครับอาจจะมีเป็นร้อยคนก็ได้ถ้าท่านแนะนำมา แต่ระบบ binary บอกว่าติดตัวได้แค่2คนที่เหลือจะต่อตรงไหนก็ตามทีนั่นคือคนที่คุณแนะนำนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น binary เนี่ยสมมติแนะนำแค่คนละ2อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเอาแค่คนละ2ชั้นที่1ของเราก็มี2คนชั้นที่2ของเราก็คือ2คนของเราก็มีแนะนำกับคนละ2ก็เป็น4คนเป็น8คนทั้งหมดเป็นระบบทวีคูณซึ่งทุกคนรับผิดชอบเป็นแค่คนละ2 10ชั้นทั้งหมดจะมีองค์กรของท่านทั้งหมด 2,000 กว่าคน 2,000 กว่าคนในเครือข่ายของท่านถามจริงๆเราแนะนำจริงๆกี่คนเองครับ2คนเอง ถ้าทุกคนแนะนำกันแค่คนละ2เนี่ย10ชั้นเนี่ยจะมีทั้งหมด 2,000 กว่าคน สุดยอดเลย อันนี้ผมพูดแค่ขั้นต่ำแบบง่ายๆ แต่ถ้าเกิดทุกคนแนะนำเป็นคนละ10แล้วครับคนละ10มันจะเป็นกี่หมื่นคนกี่แสนคนละครับในองค์กรของท่านนะ เอามาดูกันนะครับทั้งหมดตรงนี้นี่คือพร้อมมิตรจ่ายค่าลิขสิทธิ์เครือข่ายกับท่านนะครับคนละ40บาท ย้ำนะนี่คือเงินเดือนของท่านแล้วนะครับ40บาทมาจากไหนก็ทุกคนซื้อคนละ500คะแนนใน3เดือนยังไง500คะแนนคูณ 8% คือ40บาทเพราะฉะนั้นชั้นที่1ของเรามี2คนเอาไป80บาท ชั้นที่2มันมี4คนได้คนละ40บาทเป็น160บาททั้งหมดตัวนี้เราไม่ได้ทำเองไม่ได้แนะนำเองนะครับเริ่มต้นแค่2คนนี่คือรายได้ของท่านทั้งหมด10ชั้นลึกจะมีทั้งหมด 40,000 กว่าบาทแต่ถ้ารวมแล้ว10ชั้นท่านได้ทั้งหมดกี่หมื่นแล้วนะครับ 80,000 กว่านะครับ ผมจึงถามทุกท่านนิดนึง ถ้ากินของดีเป็นประจำประจำแล้วก็มีเงินรายวันที่เราแนะนำมีเครือข่ายด้วยแล้วก็ในระบบยูนิลิเวอร์ทุกคนกินในแต่ละ3เดือนน่ะ500คะแนนและมีเงินเดือนประจำให้เนี่ยเอาขี้เหร่นะ ซื้อกินซื้อใช้ใน3เดือนนะทุกๆ3เดือนนะ ใช้เงินประมาณสัก 2-3 พันแต่แลกมาด้วยเงินเดือนของเรา 4-5 หมื่นเนี่ยยอมกินไหมครับ ของมันดีด้วยไงเมื่อกินแล้วดีกินแล้วได้ตังค์นี่แหละครับธุรกิจของเรา ในตำแหน่ง PM1 สรุปง่ายๆอย่างละ1กล่องอะไรก็ได้บริษัทมีเซ็ตสินค้าให้เรียบร้อยหรือท่านจะซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าเกิดไม่อยากจะคิดอะไรเยอะมากมายอย่างละ1กล่องลงทุน3,000 กว่าบาทได้ค่าแนะนำ 10% จับคู่คู่ละ 1,000 สูงสุด5คู่ต่อวัน 5,000 บาทครับแต่ถ้าตำแหน่ง PM2 อย่างละ2กล่องครับเอาค่าแนะนำเป็น 13% ได้คู่ละ 1,000 เหมือนเดิมแต่จำนวนคู่มันเยอะขึ้นครับเป็น10คู่คือวันละหมื่นแต่ถ้าอยู่ตำแหน่ง PM3 ได้ค่าบริหารด้วยนะครับได้ค่าบริหารด้วยนะครับเอาวันหนึ่งก็ 20,000 นะครับตำแหน่งสูงสุดคือตำแหน่ง PM4 อย่างละ4กล่องอย่างละ8กล่องครับของดีๆอยู่ในบ้านมันไม่บูดมันไม่เน่าเราไม่ขาดทุนและเรามีสินค้าไปแนะนำใครมันก็สะดวกทันใจเรา เขาอยากกินเอานี่มีอยู่แล้วนี่ตัวเรามีอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นทั้งหมดตรงนี้คือธุรกิจ แบบง่ายๆสรุปคร่าวๆถ้าเราอยู่ตำแหน่ง PM1 ลงทุนประมาณ เล็กๆน้อยๆ 3,000 กว่าบาทจับคู่ไป ทำงานกันไปตำแหน่ง PM2 ลงทุน 6,000 กว่าบาทจะได้วันละหมื่นตำแหน่ง PM3 ลงทุน 13,000 กว่าบาทเราได้ตำแหน่งสูงสุดเราได้ค่าบริหารด้วยนะครับนี่คือธุรกิจที่เป็นธรรมชาติ กินของดีใช้ของดีและมีกระตังต้องรู้จักซื้อด้วยนะครับแล้วซื้อที่ไหนล่ะครับจึงจะได้เงินแบบนี้พร้อมมิตรสิครับเพราะแผนธุรกิจพร้อมมิตรตามที่ท่านได้ทัศนาตะกี้นี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้พร้อมมิตรมีอุปกรณ์เครื่องมือในการดำเนินธุรกิจให้พร้อมเลยนี่คือการประชุมซูมเรามีหน้าที่เอานิ้วสวยๆของเราจิ้มไปที่ลิงก์ที่ท่านจะสมัครเรียบร้อยแล้วปั๊บจะมีลิงก์เว็บไซต์ทำธุรกิจให้เอาลิงก์ของเราไปแปะในโซเชียลเน็ตเวิร์กของท่านแปะตรงไหนก็ได้ใครเห็นลิงก์เปิดเข้าไปปั๊บโอ้โหเว็บไซต์ของเราอลังการรายละเอียดอยู่ที่นั้นทั้งหมดเลย และเมื่อเขาซื้อนั่นคือเครือข่ายของท่านนั่นคือรายได้ของท่าน ไม่ว่าจะเป็น Zoom YouTube WhatsApp TikTok Google Line IG Instagram หรือว่า Facebook ธุรกิจของเราครับแล้ววันนี้เราพร้อมเสมอนะครับที่จะให้คำแนะนำกับทุกท่าน ทุกท่านครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆของแผนธุรกิจแต่ถ้าอยากเจาะลึกปรึกษาผู้แนะนำของท่านเพราะผู้แนะนำของท่านบอกได้อย่างสุดยอดมากครับเพราะอะไรเพราะเขาเรียนรู้มาก่อนเขารู้มาก่อนและเขาได้มาแล้วและเขาก็จะแบ่งปันกับเราแต่วันนี้มีผู้หนึ่งนะครับที่จะมาแบ่งปันกับเราเกี่ยวเรื่องของธุรกิจและท่านผู้นี้นะครับโอ้โหเป็นนักร้อง